บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
เอ๋ ชนม์สวัสดิ์นำทีมกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าลงพื้นที่เขตอำเภอเมืองสมุทรปราการมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 2,700 ชุด ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการนำทีมกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าประกอบไปด้วยนายสุนทรปานแสงทองอดีตเลขานุการนายกอบจ.สมุทรปราการนายวิมลมงคลเจริญปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.สมุทรปราการนายอิทธิชัยชูเรนูปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการและสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการลงพื้นที่เขตอำเภอเมืองสมุทรปราการมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในเขตพื้นที่ตำบลบางเมืองจำนวน 600 ชุดตำบลบางเมืองใหม่จำนวน 600 ชุดณบริเวณอาคารศูนย์พักรักษาใจเทศบาลตำบลบางเมืองจากนั้นได้เดินทางไปที่วัดด่านสำโรงเพื่อมอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลสำโรงเหนืออีกจำนวน 500 ชุดที่วัดไตรสามัคคีซึ่งเป็นเขตพื้นที่ตำบลบางเมืองใหม่โซนหมู่ 1และตำบลเทพารักษ์โซนหมู่ 4 หมู่ 9 จำนวน 500 ชุดและพื้นที่สุดท้ายพื้นที่ชุมชนตำบลเทพารักษ์จำนวน 500 ชุดณบริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลเทพารักษ์รวมทั้งสิ้น 2,700 ชุดโดยมีสิ่งของต่างๆที่บรรจุไว้ในถุงผ้ารักโลกขนาดใหญ่อาทิเช่นข้าวสารปลากระป๋องผักกาดดองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำมันพืชนมกล่องเจลล้างมือและยาหม่องเขียวโดยมีสจ.มานะชัยหัสมาคะสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขต 9 สจ.ชิษณุพงษ์รุ่งโรจน์งามเจริญสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขต 5 สจ.วชิรเชษฐ์รุ่งธนวัฒน์วงศ์สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการเขต 11 นายปานวัฒน์อุทัยเลิศสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้านาวาเอกอนุศักดิ์นาคพิมพ์นายกสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์เทศบาลตำบลบางเมืองกำนันณรงค์พลทองกรกำนันตำบลบางเมืองใหม่นายชินกฤษธรรมเปรมปรีดาอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลสำโรงเหนือนางพรพัฒน์ภูลเจริญประธานกลุ่มสตรีเทศบาลตำบลด่านสำโรงตัวแทนสส.พริมภูลเจริญสส.จังหวัดสมุทรปราการและนายสำเริงจิตอาถรรพ์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพารักษ์พร้อมด้วยกลุ่มผู้นำชุมชนและสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นในส่วนของจุดคัดกรองมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลตำบลบางเมืองเจ้าหน้าที่อสม.ในเขตพื้นที่รับผิดชอบและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูมาอำนวยความสะดวกในเรื่องของจุดคัดกรองโดยประชาชนที่เดินทางมารับถุงยังชีพทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เดินนั่งเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรก่อนรับถุงยังชีพกลับบ้าน
โอเคค่ะเรียนเชิญจโตค่ะตู่จากเทศบาลนครเดินแบกถุงมามอบให้นะคะใครยังไม่ได้บอกเลยนะคะทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้า
ครับวันนี้ต้อง ขอขอบคุณท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการของเราที่ได้เป็นห่วงเป็นใยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในตำบลเทพรักษ์รวมถึงนะครับพี่น้อง ในเขตอำเภอเมืองนะครับวันนี้ท่านไป5ที่นะครับที่ตำบลเทพรักษ์เป็นที่สุดท้ายของในวันนี้นะครับแล้วก็ ท่านก็ได้มากล่าวทักทายนะครับให้กำลังใจ เป็นความห่วงใยนะครับจากใจของท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับในการดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับในช่วงวิกฤตโควิด ที่นะครับเป็นปัญหาทั้งประเทศนะครับวันนี้ท่านก็ได้มีของเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้กับพ่อแม่พี่น้องในตำบลเทพรักษ์ของเรานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงาน สมุทรปราการก้าวหน้าอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับที่วันนี้มาช่วยดูแลพ่อแม่พี่น้องในเทพรักษ์ด้วย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
อสม นะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.